สวัสดีค่ะ Travel สามหกศูนย์ เที่ยวรอบทิศ วันนี้เรากลับมาที่ถนนทรงวาดกันอีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะคะ มาเปิด list ศาลเจ้า ย่านทรงวาดนะคะว่าใครที่เป็นสายมูนะคะ อยากเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ ต้องแวะมาที่นี่จะมีที่ไหนบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มต้นกันที่ศาลเจ้าแรก ศาลเจ้าเล่าปุ่นเท่ากง ประตูสู่ประวัติศาสตร์ สองร้อย ปี ที่นี่มีอายุมากที่สุดบนถนนทรงวาด สร้างขึ้นในปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด โดยชาวจีนแต้จิ๋วที่เดินทางมาค้าขาย และลงเรือตรงท่าเทียบสินค้าทรงวาดในอดีต เพื่อตั้งเป็นศูนย์รวมจิตใจ และขอพรให้การค้ารุ่งเรืองปลอดภัย โดยอาคารศาลเจ้าสืบสานศิลปะแบบแต้จิ๋วไว้ทั้งหมด ทั้งลวดลายไม้งานละเอียด มีเทพเจ้าประธานอย่างตัวเหล่าเอียะและปุ่นเท่ากง ที่มีทั้งอิริยาบถนั่งและยืน แฝงความหมายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คุ้มครองชีวิตและกิจการ เหมาะแก่การมาเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยพลังแห่งคำอธิษฐาน
เสร็จจากที่แรกแล้วนะคะ ก็คือให้ทุกคนนะคะเลี้ยวมาที่ตรอกชัยภูมิเลยค่ะ อยู่ติดกันเลยค่ะ แล้วก็เดินเข้ามาในตรอกตามนี้เลยได้เลยค่ะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่ข้างในนี้นะคะ ทุกคน คือดูทางแบบว่าอาจจะอบอุ่นนิดนึงนะคะ แต่ว่าข้างในนี่ดูมีมนต์ขลังมาก
เดินลัดเลาะเข้าตรอกชัยภูมิด้านข้างศาลเจ้าเล่าปุ่นเท่ากงและโรงเรียนเผยอิง เชื่อมต่อระหว่างถนนทรงวาดกับซอยวานิชหนึ่ง ภายในตรอกจะมีชุดอาคารห้องแถว ซึ่งเป็นอาคารเก่าที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เรียกกันว่าตึกสิบห้อง โดยบริเวณนี้จะพบกับศาลเจ้าเซียอึ้งกง หรือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ศาลเจ้านี้มีความโดดเด่นไม่เหมือนที่ไหน เพราะว่าเหมือนเสาหลักเมืองขนาดย่อมที่ประดิษฐานรูปเคารพเทพในฉลองพระองค์ขุนนางจีน มีบริวารสององค์ด้านข้าง เคล็ดลับสายมูมักจะมาจุดธูปอธิษฐานขอบารมีหลักเมืองและบ่าวบริวาร ให้วันนี้โชคดีอยู่ปลอดภัยไร้เคราะห์
เสร็จแล้วนะคะที่นี่ก็คือเป็นศาลเจ้าที่สองนะคะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ ที่นี่เนี่ยมีอายุมาแบบเก่าแก่มากเลยค่ะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ศาลเจ้าที่สามค่ะ ตามมาเลยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะที่ศาลเจ้าซิมปุ่งเท่ากงนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วว่าเขาจะมีการปิดประตูไว้ แต่ว่าถ้าใครสนใจที่อยากจะไหว้นะคะ อยากให้ลองกดออดแล้วก็โทรไปที่เบอร์ตามป้ายนี้ได้เลยค่ะ จะมีคุณลุงนะคะลงมารับ และแล้วเราก็เดินขึ้นมาถึงที่ศาลเจ้าซิมปุ่งเท่ากงแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยต้องบอกว่ามีความพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นศาลที่ตั้งอยู่บนอาคารอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีบรรยากาศยังไงกันบ้าง ซึ่งที่นี่ก็คือยังทุกอย่างยังเอ่ออยู่ในดั้งเดิมนะคะ เป็นร้อยกว่าปีที่ยังไม่ได้รับการบูรณะนะคะ ใครที่ชื่นชอบการดูเรื่องศิลปะสไตล์จีนเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยก็คืออยากให้แวะมาที่นี่นะคะ
ศาลเจ้าแห่งนี้สร้างในสมัยรัชกาลที่สาม เป็นเพียงศาลเจ้าเล็กๆ แต่ต่อมามีประวัติว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โปรดเสด็จประพาสต้นมาซื้อขนมเปี๊ยะของคนแซ่เตียที่นี่หลายครั้ง และได้พระราชทานที่ดินให้ ซึ่งสมัยนั้นเยาวราชตรงนี้ยังเป็นป่า ซึ่งหลายคนเชื่อว่าให้มาขอพรเรื่องเงินทองและการค้าขายจะประสบความสำเร็จเสมอ
ต้องบอกว่าที่นี่นะคะก่อนหน้าโควิดเนี่ยคึกคักมากมีคนขึ้นมาที่นี่แบบว่าหลากหลายเลยค่ะ เพราะว่าจะมีการรักษาเรื่องหมอจัดกระดูกด้วยนะคะ แต่ว่าพอสถานการณ์โควิดเนี่ยคุณหมอเขาก็กลับเมืองจีนไปแล้วนะคะจากจุดที่สามนะคะ ไปจุดที่สี่เนี่ยอยู่ไม่ไกลกันเลยค่ะ ก็คือเราก็เดินตามตรอกนะคะเล็กๆเข้าไปนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปแล้วก็จะถึงแล้วค่ะศาลเจ้าที่สี่ถึงแล้วค่ะศาลเจ้าอาเนียนะคะ ก็คือจะอยู่บนชั้นลอยเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้สักการะกันค่ะ
จากนั้นเดินย้อนมาใกล้ถนนราชวงศ์ แนะนำให้เข้าทางซอยเลื่อนฤทธิ์ ฝั่งตรงข้ามธนาคารกรุงไทยและถนนราชวงศ์ คุณจะเจอกับป้ายศาลเจ้าอาเนีย ลักษณะตัวอาคารเป็นแบบเก่าที่สร้างมานับร้อยปี ผนังกำแพงเป็นศิลปะปูนปั้นนูนต่ำ ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมสายแต้จิ๋วที่เก่าแก่และแตกต่างกว่าที่ไหนๆในย่านนี้ เพราะว่ามีกระถางธูปที่ตั้งกลับทิศ ซึ่งผู้ศรัทธานิยมขอให้สมหวังเรื่องการค้าขาย ขอให้ลูกหลานเลี้ยงง่าย และนำลูกมาขอพรเจ้าแม่กวนอิมเป็นลูกบุญธรรมตามประเพณี
เสร็จจากจุดที่สี่นะคะ เราก็จะไปที่ศาลเจ้าที่ห้ากันต่อเลยนะคะ บนถนนพาดสายค่ะ เราก็จะเดินลัดเลาะกันไปเรื่อยๆนะคะ อ่าจะผ่านร้านรวงมากมายเลยก็ เดินต่อกันอีกนิดนึงค่ะ ศาลเจ้าที่ห้านะคะที่เราอยากนำเสนอนะคะ ก็คือศาลเจ้ากวนอูที่อยู่ในสมาคมฮากาแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งที่เนี่ยนะแบบน้อยคนนักนะคะ ที่จะรู้ว่าจะมีศาลเจ้าที่อยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงบ้าง จากเมื่อสักครู่นะคะที่เราขึ้นลิฟต์มานะคะ ที่นี่ก็คือเป็นบริเวณชั้น สาม ของสมาคมนะคะ ก็บรรยากาศนะคะก็ค่อนข้างกว้างขวางนะและมีเทพเจ้านะคะ ให้ทุกคนได้สักการะกัน
ปิดท้ายเส้นทางสายมูย่านทรงวาด ด้วยศาลเจ้ากวนอูชั้น สาม ของสมาคมฮากกาแห่งประเทศไทย ที่นี่ดูร่วมสมัยเข้าถึงง่าย โดยยังรักษาแก่นของประเพณีจีนแท้เอาไว้อย่างครบถ้วน โดยเทพเจ้ากวนอูในศาลนี้มีสององค์ ซึ่งองค์ใหญ่มีอายุมากกว่าร้อยปี เป็นองค์ที่ประดิษฐานอยู่ในศาลมาอย่างยาวนาน ส่วนองค์เล็กประทับอยู่บนบัลลังก์โบราณ ซึ่งอัญเชิญมาจากย่านสามเสน มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีเช่นกัน หลายคนเชื่อว่าหากต้องการขอพรเร่งด่วนใดๆ ให้มาบอกแก่ม้าเช็คเทาในตำนานสามก๊ก และหลายคนยังเชื่ออีกว่าการได้มาไหว้ขอพรโดยเฉพาะผู้ที่เกิดในปีนักษัตริย์ กุน ขาน มะเส็ง วอก จะเสริมสร้างคุณธรรม ความกล้าหาญ และเสริมโชคลาภให้เป็นพิเศษ
และนี่ก็คือ ห้า ศาลเจ้าที่เราแนะนำในย่านทรงวาดนะคะสำหรับสายมูนะคะที่อยากเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ ก็ลองแวะมากันได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ